สวัสดีท่านผู้ชมครับ พี่น้องนะครับ ชาว YouTube ทุกท่าน รับชมกันอีกคลิปหนึ่งครับผมช่องดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาว คลิปนี้ครับผมก็ ไม่รู้จะไปอะไรครับพี่น้องวันนี้ก็เลย มาชวนสาวตันนะครับผม มาชวนสาวตันนะครับ ไป พอดีครับผมมันมี ไม่ใช่งานนะครับ มันเป็น ศูนย์อีซูซุครับ ศูนย์อีซูซุจังหวัดอุดรธานีครับผม พอดี ช่างที่เรารู้จักนะครับผม แกกำลังจะไปใส่ หน้าแปลงหน้าจิก้านะครับ360 360แปลงเป็นหน้าจิก้าครับ พอดีผมโทรติดต่อมา ได้ออกมาแล้วว่ามีแนวไปเลยพี่น้องเลย ออกมาส่วนครับผมสาวตันครับ สาวตันกับบ่มีเวียกพอดีครับมื้อนี้พี่น้อง ก็เลยเอ้า ก็เลยไปด้วยครับเดี๋ยวกำลังรออยู่ครับผม รอสาวตัน กำลัง แต่งตัวสวยๆอยู่ครับ จะไปงานอีซูซุนะครับไม่ใช่งานอีซูซุนะ งานอีซูซุนี่เป็นวันที่28ครับ ที่ โรงโม่หินสากลนะ เห็นสาวตันบอกว่างั้นนะครับผม เราก็จะไปที่นั่นด้วยแต่ว่าวันนี้ไปที่นี่ก่อนนะครับผม เดี๋ยวก่อนจะไปเดี๋ยวผมพาพี่น้องมาเบิ่งอันนี้ก่อนครับ คูโบต้าไผนี่ ไผยังวะปลูกไว้ฮะ โอ้ นึกว่าไผ
ไงครับไง เดี๋ยวผม
เฮ็ดหยัง
ให้ปลูกมันครับ
สิปลูกมันบ่
แม่น
โอ้ เซียนโจเตเนี่ย มันรถเซียนโจวะ
เออ มือใหม่ครับมือใหม่มันเล่นดก
อันนี้ตักใส่รถ10 ล้อได้ป่ะเนี่ย
ได้ครับ
ตักคือได้อยืนป่ะ
ครับเป็นรถพ่วงได้แล้ว
โอ้ ลองตักมึงดูล่ะ
ฮะ
ตักดินทรายมึงดู ตัก
อีกได้
ฮะ บ่ตักดินน้ำมูนี่มันตักสมมติว่าดินมันเพียงๆสิมันตักได้ป่ะเนี่ย
ฮะ
ดินมันยุงสิมันตักได้ป่ะ ตักมึงดู
เห็นบ่ได้
<laughs> ฮะ มันตักได้หลายป่ะ เป็น M95 ครับ โอ้ ตักดีตัวนี้เนาะ โอ้ตักดีตัวนี้ <laughs> โอ้ แต่ว่าไอตัวแบบนี้น่าจะมันจะแพงกว่า นะครับแทรกเตอร์ มันจะปลูกมันมาท่าน ฮะ
มาแล้ว
ฮะ
ไถต่อไปก่อน
ไถเลย ไถปลูกมันมาท่านพี่น้อง นี่ไงสระที่เรามาขุดนะครับผม ทีมงานเรามาขุดสระลูกนี้ครับเนี่ย โอ้เฮ็ดดีเว้ย เนี่ยสมมติว่าเราซื้อรถไถนะครับ ถ้าเราไม่ได้ไปเน้นงานที่จะไปดันอะไรมากมายนะครับเราเอาไอ้แบบนี้ดีครับเนี่ย เดี๋ยวซื้อรถไถบรรลุนเดี๋ยวผมสิเด็กได้แบบนี้ไว้จักกันนะครับ ไปถ้าเวลาไอ้หน้าฤดู ฝนนะครับเราบรรทุกทรายบรรทุกหินนะครับไปสต็อกไว้ที่บ้านเรานะครับผม เราก็ใช้นี้ตักขึ้นเลย ไม่ต้องใช้แมคโคร เอานี้ตักขึ้นเลยครับประหยัด กว่ากันเยอะเลย เอาทรายครับพี่น้องทรายขี้เป็ดทรายบ้านเฮาเนี่ย ไปสต็อกไว้ ข้างบ้านเฮาครับ ทรายหินนะครับลูกลัง สต็อกไว้เวลา มีคนมาสั่งก็เอานี่นะครับ ตักชึบ สตาร์ทเคียงขึ้นง่ายดี ง่ายกว่าไมโครเนาะ บางทีแมคโครเราไม่ได้อยู่บ้านนะครับผมเราหินเราทรายไปสต็อกไว้ที่บ้านแต่แมคโครเราไม่อยู่บ้าน เราก็เลยไม่มีอะไรที่จะตักไม่มีรถที่จะตักดินไปขายนะครับ แต่ถ้าเรามีรถอันนี้นี่เราก็ตักได้ นะพี่น้องนะ ดีเนาะ แต่งตัวโดนแท้เหรอสาวตันนี่ไหม สิว่างามมาคักซะบ่มือนี่ฮะ แต่งโดนปะเนี่ย แต่เบิ่งนะพี่น้องสิงามปานใด ออกคลิปกับ ซุปเปอร์ยาวย่ำใดนี่ ซุปเปอร์ยาวเน้นเลยครับว่าให้สวยๆครับให้สวยๆเลยครับ เน้นเลยครับว่าให้สวยๆนะ <laughs> เอาใจ FC ครับ ให้สวยๆเลย วันไม่มีเวียกครับ ก็ มาชวนกันไปนะครับไปถ่ายคลิปทำคลิปนะ ถ้าวันไหน ที่มีงานก็ไปทำงานกัน ไปครับ นะ แล้วไป โอ้แล้วท่าน รอนานข้างหลายจนที่เฒ่าวะ
น่านเหียง10 นาทีหนึ่งสวัสดีค่ะ
ดีครับ
เดี๋ยวไอ ไปฮับตันอยู่ร้านต้นไดนาโมนะ
ฮะ
ต้นไดนาโมตันเสียวรถไปจอดเช็คไฟ
อ๋อเสียว ไอ้
พี่โน
พี่ใหญ่เนี่ยไป
ไปจอดไว้ร้านเช็คไฟ
จอดไว้ ร้านเน็ตไฟ อ๋อ ไปได้ครับได้ เดี๋ยวสาวตันจะเอารถ พี่ฮีโน่นะครับไป จอดไว้ที่ร้านเช็คไฟนะครับแล้วก็จะไปกันนะ พี่น้องวันนี้ ถ่าไล่จนเถ่าเนาะพี่น้อง ตัดติดไปเนี่ย ติดแล้วครับกำลังรอลมอยู่ เห็นไหมครับหลังจากไปล้างทำความสะอาดมาวันนั้นครับ ก็สะอาดขึ้นครับผม สะอาดขึ้นอยู่ครับพี่น้องแต่ว่า สะอาดแต่หัวมันครับ <laughs> ส่วนพวกหมอง คัดซี่หมองเอียงมันนี่ครับมันก็บ่ค่อยออกปานใดเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามัน เฮาบ่ได้ถูครับพี่น้อง ถูบ่ไหวครับ ถูบ่ไหว ปวด <laughs> ไปเราไป รับครับผม มันเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกคันนี้ FC เขาถามว่า
ฮะ
กระเป๋าสาวตันมีหยังแหน่คือใหญ่แท้วะ
<laughs> จัก หอบพะรุงพะรังอยู่
มีหยังแหน่อยู่ในหั้น
อันใหญ่ขึ้นซุมื้อทุกอย่างเลย หมวก
เป็นคนค่อนข้างของเยอะครับ
เพราะว่าปกติบ่หลายดอก อันมากับซุปเปอร์ยาวมันเลยหลาย
<laughs> เป็นบ้าไปนำ กัน
power bank เออ มาหอบฟาง
ซุปเปอร์เหย้าก็ยังหลายยังเต็มกระเป๋าเลยครับ ส่วนมากก็มีแต่อุปกรณ์ในการถ่ายทำแหละครับ
ตะกี้ก็ เปิดพัดลม
<laughs> ในนี้ครับ
เดี๋ยวนี้มันจะมีขาตั้งกล้อง
เครื่องสำอางมีไหมไม่มีเลย
ตะกี้มันสิมีขาตั้งกล้องอิหยังเพิ่มมา อันนี้
เฮาสิไปหยังก่อนมื้อนี้
ฮะ
เฮาไปเฮ็ดคลิปหยังมื้อนี้
ถ่ายหน้ารถ ไปดูรถจิก้า ไปเบิ่งรถรอ
พาไปพี่น้องไปชมรถหล่อครับ เดี๋ยวเราได้ดูกัน ว่า 360 นะครับเอาหน้า ขั้นตอนในการแปลงหน้าจีก้าทำยังไงครับ จะได้เห็นกันครับพี่น้อง
บ้านไก่ก็ใช้งานหนักหนัก <laughs> เห็นว่าบ้านไก่ก็ใช้งานหนักหนัก
ฮะ <laughs>
Power bank
มีงานอิหยังเกาะเข้ามาบอกสู่ FC ฟังดู
โฆษณาอิหยังจักอย่าง เป็นเว็บ
เป็นเว็บเกม
ใช่ค่ะ ก็เลยไม่รู้ว่า
เป็นเว็บเกมครับผมติดต่อ
ไม่รู้ว่าจะรับไหมนะคะ
เข้ามา ก็เลย
โทรถามซุปเปอร์ยาว
ให้สาวตันก็เลยโทรปรึกษานะครับผมว่าผมเคยรับอยู่นะครับงานเกม งานของผมมันเป็น ที่ผมเคยทำน่ะ มันให้ผมแค่ มันจะเอาให้ผมเอา teaser ใส่ลงไป ใส่ teaser ครับใส่ teaser ขั้นตอนลงไปในคลิปของเราน่ะ แล้วก็มีลิงก์ใต้คลิปไม่ได้พูดอะไร เราไม่ได้พูดอะไรนะ แค่เราทำ teaser อันนั้นขึ้นมา teaser นี้เขาจะส่งมาเลยครับ ยูฟ่าของผมเคยทำยูฟ่าครับ ทำไปได้สักพักหนึ่ง1
ค่ะ
เดือนก็ไม่มีอะไรนะไม่เป็นไรนะครับผม ไม่เป็นไร จริงๆเราก็รู้นะครับว่ามันเป็นเว็บของ ที่เกี่ยวกับเป็นเกม การพนันแหละพี่น้องบอกตรงๆก็คือเกมการพนันแหละครับก็คือเกม
อ่า แล้ว
ผู้เล่นก็ เสี่ยงโชคนะเป็นเกมเสี่ยงโชคละไป
แล้ว อืม
หาลางคนก็ได้หาลางคนก็เสียไหมครับพี่น้อง
คือแล้วแต่ไผสิสะดวกก็คือใช้วิจารณญาณของเจ้าของว่าควรเข้าไปเล่นบ่
แล้วแต่ผู้ใดสิ ใช้วิจารณญาณในการเฮ็ดเอา
เราต้อง
แต่สิบอกว่า มันถูกหรือมันผิด
ตอบยาก
มันก็บ่ได้ผิดครับพี่น้องมันก็บ่ได้ผิดเพราะว่า ผมก็เชื่อแน่ว่าทุกคนน่ะ แม่นบ่มีอันนี้มันก็มีหวยคือเก่าครับ
มีหวยมี
มีหวยมีหยังเล่นคือเก่าครับพี่น้อง
ไฮโล มันอยู่ที่ตัวบุคคลนะคะในการ
ถามว่าคนเล่นหวยเล่นเลขมันเขาผิดบ่ครับ
วิจารณญาณของเรา
มันก็แล้วแต่เขาแหมครับ เขาไปบอกว่าเขาผิดมึงเล่นหวยมึงผิดเดะจั่งซี้ เขาก็มีแต่ตีคุมตาแหล้ว <laughs> อันนี้บ่ได้สนับสนุนให้คนเล่นการพนันนะครับพี่น้อง แต่ว่า
ใช้วิจารณญาณนะคะ
ใช้วิจาร
บางทีเรา
ณญาณเอานะครับ
อาจสิรับมาเราอาจสินำเสนอในท้ายคลิปซื่อๆนะ
ความถูกต้องเรา เออ เออ
แต่ว่าไอ้การที่พี่น้องสิเข้าไปเล่นหรือบ่เข้าไปเล่นก็อยู่ที่วิจารณญาณ
เออแล้วแต่การตัดสินใจของเราอีกเที่ยหนึ่ง
ของเราก็ได้แค่แบบนำเสนอไป
ครับ
ท้ายคลิปซื่อๆนะ
ครับผม แต่ว่าแม่นบ่มีเกมออนไลน์ หมู่ผู้เฒ่าก็มักเล่นหวยอยู่แล้วครับพี่น้อง เล่นหวยใต้ดินน่ะครับ แทงลงไปครับ ยามถูกก็ดีไปครับ ยามบ่ถูกก็บ่มีเงินสิซื้อกินข้าวก็มี <chuckles>
วิจารณญาณของเรานั่นแหละค่ะ บางคนบ่เล่นก็บ่เล่นเลย
เออ
เห็นก็บ่เล่นคือเก่าแล้วแต่คน
ก็ดีครับก็ คนที่ไม่เล่นการพนันก็ดีนะครับผม ก็ดี แต่คนที่เล่นก็อย่าเล่นให้มันเยอะมากนะครับ ก็อย่าเล่นให้มัน
เล่นพอหอมปากหอมคอพอแบบได้ลุ้นแหน่
ถึงกับ บ่มีน่ะ
อืม
เออ คันมีเราจั่งค่อยเล่นครับพี่น้อง คันเรามี เราจั่งค่อยเล่นนะ ถ้าบ่มีอย่าเล่นเถาะผมว่า ทางที่ดีก็บ่เล่นน่ะดีที่สุดแล้วครับ
อิหยังก็สู้น้ำพักน้ำแรงเราบ่ได้ดอกค่ะพี่น้อง
โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ผมกับสาวตันนะครับ จะไปทำคลิปที่ศูนย์อีซูซุ
ศูนย์เลยบ่
ครับ
อ๋อ
ที่ศูนย์อีซูซุอีซูซุอุดรธานีนะครับ อุดรธานี พอดีมี
แต่ว่าอยู่ศูนย์เขาเฮ็ดจิกาอยู่บ่
แม่นเขาเฮ็ดจากศูนย์เลย
อ๋อ โอ้มีจากศูนย์พร้อม
สมมุติว่ามีคนไปสั่งแม่นบ่ล่ะ
อา
ลูกค้าไปสั่งไปซื้อรถเนี่ย
อืม
ทำยังไงก็ได้ให้มันเป็นหน้าจิก้าให้ผมเนี่ย
อาเพิ่งรู้
เซลส์เขาจะขายเขาก็เฮ็ดให้ตั่วบัดนี้
อืม
เขาเฮ็ดให้แล้วเขาก็มาจ้างเราครับ มาจ้าง
ทางนอก
ทีมงานแม่นทีมงานจ้าง
ทีมงานทางนอก จิกา
FC ของเรานี่ครับผมไปเฮ็ดแล้วก็เลยโทรหาซุปเปอร์ยาวเลยอยากไปเบิ่งนำ ไปเบิ่งนำครับ เลยเป็นโอกาสอันดีครับมื้อนี้เราจะได้เข้าไปเบิ่งนะครับผม วิธีการทำเฮ็ดจั่งใดครับ แพงปานใด ราคาเท่าใดครับ
กระบะนี่เขาใส่กระบะอิหยัง
แปลงหน้านี่ ฮะ
กระบะอิหยังเขาต่อกระบะอยู่ไส
เขาต่อแล้วมั้ง เขาต่อแล้วล่ะวะ
ทีนี้ก็มาแปลงหน้า
ก็บ่รู้คือกัน ก็คือแปลงแต่หน้าซื่อซื่ออันนี้
เอาง่ายคือรอออกจากศูนย์
แม่น
รอออกจากศูนย์เลยบ่ต้องมาเฮ็ดทางนอก
ออกจากศูนย์ คือแปลงอยู่ในศูนย์เลย
อืม
แต่ว่าก็คนทางนอกนี่ล่ะไปแปลงให้
อืม
<chuckles> เอาติดตามกันดูครับผม
เราไปชม
ครับ ไปชมกันเลยนะครับ
รอดูรอดู
คลิปนี้สวัสดีครับ กดนั่นให้แหน่ <laughs> กดหยุดให้แหน่
กดอิหยัง เจ้าเจ้ามาถ่ายก็ได้เด้อเดี๋ยวตันครับ <laughs>